วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องนะครับเจ็ดสุดยอดอาหารเย็นที่จะทำให้ท่านหุ่นดีนะครับผอมไวระบบเผาผลาญดีแบบโคตรๆนะครับมีความเข้าใจผิดกันเยอะมากว่าถ้าอดอาหารเย็นจะทำให้ผอมไวบอกเลยครับว่าใครอดอาหารเย็นแล้วทำแบบผิดวิธีนะครับคือทำถูกวิธีมันมีนะแต่ทำผิดวิธีส่วนใหญ่ครับระบบเผาผลาญจะพังดังนั้นผมแนะนำให้ทานอาหารเย็นดีกว่าจะได้หลับสบายด้วยแต่ต้องเลือกให้ถูกวันนี้เจ็ดสุดยอดอาหารเย็นนะครับที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ครับอายุยืนร้อยปีง่ายแค่นี้เองนะครับอันดับแรกครับแนะนำเลยปลาเผาปลาเผาเมี่ยงปลาเผานะครับน้ำจิ้มน้อยนิดนึงผักเยอะนิดนึงแบบนี้ครับอิ่มจุกยาวๆแล้วได้พวกทั้งไขมันดีเอ่ยได้ทั้งโปรตีนเอ่ยเสริมสร้างกล้ามเนื้อเอ่ยอันดับที่สองครับไก่ย่างสะโพกไก่ย่างติดหนังนิดนึงไม่เป็นไรน้ำจิ้มน้อยหน่อยนะครับแต่ไม่เอาข้าวเหนียวนะอ่าเราเน้นโปรตีนกับไขมันดีจากธรรมชาตินะครับอันดับที่สามยำทูน่าตัวทูน่านี่โปรตีนดีแบบสุดๆใส่ไข่ต้มเข้าไปด้วยสุดยอดแต่ว่าน้ำยำเนี่ยเราใช้น้ำตาลน้อยนิดนึงหรือว่าใช้สารทดแทนความหวานพวกสตีเวียพวกหล่อฮังก้วยแบบนี้พอได้นะครับชนิดที่สี่ครับไข่ตุ๋นหรือเมนูไข่ไข่ต้มไข่ลวกไข่ตุ๋นไข่ดาวที่น้ำมันน้อยๆก็ได้นะครับอันดับที่ห้าครับต้มเลือดหมูอืมต้มเลือดหมูนะฮะมีรายละเอียดด้วยนะฮะแล้วก็ถ้าเป็นต้มเลือดหมูเนี่ยผมแนะนำให้กินเครื่องในบ้างเครื่องในเนี่ยถือเป็น superfood คือท่านไม่ต้องกลัวเครื่องในแต่ไม่ใช่ว่ากินทุกวันสัปดาห์นึงกินสัก หนึ่งถึงสอง วันนะครับในรายละเอียดมีอยู่ในนี้แล้วนะครับสำหรับในเล่มนี้นะใครมีไว้อย่าลืมไปเปิดอ่านมันเจ๋งจริง อันดับที่หกครับแกงส้มกุ้งผักรวมทั้งโปรตีนทั้งผักจัดไปเต็มๆนะครับวิตามินซีสูงสุดๆนะครับสมุนไพรไทยเยอะมากๆเพราะนั้นแนะนำครับพวกแกงส้มพวกอะไรพวกนี้แต่ทานข้าวเราน้อยหน่อยนะฮะเราอาจจะทานปลาเผากับแกงส้มอ่าแล้วก็กินข้าวน้อยนิดหนึ่งนะครับและอาหารที่เจ็ดนะครับข้าวอบควินัวกับปลาทูทอดนะฮะในกรณีที่เราอยากจะลดแป้งนะครับหรือว่าอยากจะทานแป้งใช้คำว่าอยากจะทานแป้งชั้นดีดีกว่าควินัวถือเป็นทางเลือกที่ดีมากนะครับที่ดีมากเราก็ลดปริมาณข้าวลงครึ่งหนึ่งเอาควินัวไปแทนนะครับกินกับปลาทูทอดนะครับโอ้โห ฟินแบบสุดๆกินกับแกงส้มกุ้งโอ้โหฟินแบบสุดๆนะครับอย่างในหนังสือเล่มนี้นะครับอายุยืนร้อยปีเนี่ยก็จะมี คิว อาร์ code ที่ด้วยนะครับคือเวลาผมอ่านตรงนี้ให้ฟังเนี่ยท่านกด คิว อาร์ code ถ้าท่านมีหนังสือเล่มนี้นะท่านยิง คิว อาร์ ปุ๊บมันจะมีคลิปเต็มนะครับท่านก็เข้าไปดูได้เลยคลิปหนึ่งประมาณสิบห้านาทีอธิบายรายละเอียดและวิธีการเลือกต่างๆนั่นเองนะครับสำหรับใครก็ตามที่สนใจหนังสือเล่มนี้ผมวางลิงก์ไว้แล้วข้างใต้คลิปของแท้แน่นอนถ้าเพื่อนๆนะครับอยู่ในแพลตฟอร์มอื่นท่านกดไปที่ตะกร้าต่างๆนะครับก็จะพบหนังสือเล่มนี้อยู่นะครับเล่มนี้ขายไปแล้ว สามหมื่น กว่าเล่มนะครับแล้วนี่เปลี่ยนหน้าปกใหม่แล้วฮะใครอยากเก็บสะสมซื้อฝากคนที่ท่านรักผมว่าเล่มนี้เขาจะดีใจกว่าของฝากอย่างอื่นเพราะว่ามันยืดอายุเขาได้เป็นสิบ สิบปีเลยนั่นเองครับโอเคลุยกัน